สวัสดีค่ะ ณิชา-ณัฏฐณิชานะคะ และนี่คือ 24 Favorite ของณิชาค่ะ จริงๆ เป็นคนที่ชอบอะไรที่ simple แบบไม่หวือหวาเกินไปอะค่ะ แต่ว่าจะเป็นชิ้นที่รู้สึกว่าใส่แล้วมันจะเข้ากับเรามากๆ silhouette มันจะใช่มากๆ เนื้อผ้ามันจะแบบเป็นโทนที่เราชอบอะไรเงี้ย ถ้าเป็นหลักเลยจะชอบใส่ผ้าใบกับรองเท้าแตะ แต่ว่าก็ต้องเป็นรองเท้าแตะที่ดูดีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ใส่ไปเจอเพื่อนไปเจอผู้คนได้ แล้วก็สามารถเดินได้เยอะๆ เพราะเป็นคนชอบเดินพอสมควรค่ะ จริงๆ ณิชาเป็นคนชอบ Birkin หลายรุ่นมาก แต่ว่าอย่างรุ่นวันนี้ Arizona Felt นะคะ ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ชอบมากๆ เพราะว่าเวลาใส่เราจะสามารถ match กับแบบถุงเท้า จะเป็นลาย จะเป็นสีอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้แบบสนุกมากขึ้น แล้วมันก็เห็นชัดด้วยอะไรเงี้ย ก็จะทำให้วันนั้นของเราเป็นได้หลาย mood หลายแบบด้วยค่ะ คือเป็นคนชอบสีบนหน้าน้อยหน่อย คือถ้าเราเน้นตาแล้วอะปากก็จะน้อย ผิวก็จะน้อย แต่ว่าถ้าเน้นปากก็จะส่วนอื่นก็จะน้อยอะไรเงี้ย คือจะทำให้มันอยู่ในขอบเขตที่แบบน้อยแต่มากเสมออะไรเงี้ย จะไม่ค่อยแบบว่าอันนี้ชัด อันนั้นชัด แล้วก็ชัดไปทุกอย่าง จะไม่ทำแบบนั้นนะคะ ลุควันนี้ก็น่ารักค่ะ <laughs> ไม่ได้ชมตัวเองนะ แต่หมายถึงว่าพี่เขาแต่งหน้าน่ารัก นอนต่อได้ปะ <laughs> ลุกจากเตียง แปรงฟันล้างหน้าอะไรแล้ว พอลงมาโซฟาข้างล่างบ้านก็นอนดูทีวีต่อ อ๋อ เช็คมือถือ โกโก้คันค่ะ ได้ทุกยี่ห้อที่เป็นซีเรียลกับนม ตีเทนนิสค่ะ แบบเพิ่งไปเรียนมาแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยรู้สึกได้ใช้แรงแบบสะใจดีอะไรเงี้ย พิลาทิสค่ะ เข้าจิมบ้าง ปีนผาบ้าง หรือไม่ก็ surf ไปเลยค่ะแบบแต่ต้องรอไปทะเลถึงจะได้แบบเล่น surf อะไรเงี้ย คือเราชอบอะไรที่มันแบบชิลๆไปแบบกับธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะ สบายๆ พังงาค่ะ ลองมาจากเชียงใหม่ที่เป็นบ้านเกิดแล้วก็จะเป็นพังงาเลย จิตวิญญาณของเรามันคือที่นั่น <laughs> ไอซ์อามีนา ไม่ทักไปบ่นบ้างก็จะทักไปกวนเล่นๆอะไรเงี้ย พูดอะไร random ไปเรื่อยแล้วไอซ์ก็จะพร้อมเชื่อทุกอย่างแล้วเราก็แกล้งไปเรื่อยๆค่ะ พี่ เต้ย-จรินทร์พรค่ะ ไม่ว่าจะปัญหาส่วนไหนของชีวิตที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบพัฒนาตัวเองหรือว่าแบบเฮ้ยอยากได้คนมาแบบ reflect เราหน่อยอะไรเงี้ย ก็จะ พี่เต้ยค่ะ หยุดดิ เวลาเพื่อนทำอะไรแบบก็หยุดดิ ติดมาจากคุณเจมส์อธิบดีนะคะ ไป search ดูได้ว่าเขาเป็นคนหน้าตายังไง เป็นคนชอบคำเมืองมากๆ ถ้าให้ชอบหนึ่งอันคงแบบนึกออกคำหนึ่ง แต่ว่าเป็นคำพูดเล่นๆกับเพื่อนแห่นค่ะสลิดดกอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่ามันไม่ใช่คำแรงอะแต่ว่ามันเป็นคำแซวโทษค่ะแรดมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเป็นเหนือมันจะมีความ ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นนะใช่ แต่ inner หนูไม่ได้ด่านะ บ้านค่ะ ชอบที่มีตากับยายมีพ่ออยู่ที่นั่น เป็นคนใจดีกับตัวเองมากๆเลยอะคือแบบ ก็ผิดพลาดได้บ้างไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรเงี้ยเราก็เป็นมนุษย์การใช้ชีวิตก็เหมือนศิลปะอะไรเงี้ยมันก็ผิดพลาดก็เป็นสีสันดี โดยที่เราไม่ไปทำลายใครนะคะ ชอบที่ตัวเองแบบมี self awareness ที่ดีค่ะ มันเลยเป็นพื้นฐานที่ทำให้เราค่อนข้างจะพอดีกับตัวเองอยู่ตลอดอะไรเงี้ย โทรหาตากับยาย ขอกำลังใจหน่อยแบบหรือแบบ FaceTime ไปแค่เห็นหน้าตากับยายก็รู้สึก ทุกวันนี้ตั้งหน้าจอ iPhone คนอื่นเขาอาจจะตั้งแฟนตั้งอะไรใช่ไหมหนูตั้งหน้าจอตากับยาย เพราะว่าเหมือนเขาเป็นกำลังใจอะไรเงี้ย ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ ชอบ take care มั้งคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักแบบไหน แต่ถ้าเป็นคนที่เรารักเราจะชอบแบบอยากพาเขาไปกินข้าว อยากพาเขาไปที่ที่แบบเอ้ย ตรงนี้น่าไปจัง เป็นคนชอบ take care คนนะคะ ไม่บอกได้ปะ <laughs> ไม่มีแล้วกัน <laughs> ก็รักนะ อย่างนี้เลย ถ้าเรารักเขาทุกคนต้องรู้ค่ะ เอาหนังเรื่องล่าสุดแล้วกันค่ะ 14 ครั้งก็เป็น character ที่แปลกใหม่สำหรับณิชาที่แบบว่าอาจจะเป็นเพราะเป็นหนังด้วย เป็นหนึ่งในเรื่องที่ชอบค่ะ เป็นผลงานที่เพิ่งเกิดขึ้นแล้วกันค่ะ ก็คือการไป Paris Fashion Week ที่ไปกับ L'Oreal แล้วได้เดินแบบ รู้สึกว่า enjoy กับ moment มากๆ แล้วก็รู้สึกแบบเป็นผลงานที่เรารู้สึก happy ที่ได้ทำด้วยค่ะ หนึ่งคือเราเหมือนแบบมีความรับผิดชอบมากขึ้น เพราะมันต้องทำงานกับคนหลาย ๆ ภาคส่วนสองคือชอบที่บางทีการเรียนการแสดงอะค่ะ มันทำให้เราได้เรียนรู้ตัวเองทำความเข้าใจกับความคิดความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ได้ทำความเข้าใจกับตัวละคร มันทำให้เราเข้าใจคนอื่นมากขึ้น แล้วก็3ก็คือการได้ลองทำอะไรใหม่ ๆ เยอะมั้งคะมันไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่อะมันเจออะไรใหม่ ๆ อยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็รู้สึกแบบตื่นเต้น อย่างวันนี้ที่เราแบบถ่ายแบบเราก็เป็นตากล้องเป็นจิตรกรเป็นอะไรคือเราได้ลองเล่นอะไรหลาย ๆ อย่าง มันก็เป็น3อย่างที่รู้สึกชอบมากค่ะ คือนิชาชอบที่นิชาหาความพอดีสำหรับตัวเองได้เสมอในแบบของเราด้วยนะคะ เราไม่ค่อยจะใจร้ายกับตัวเองด้วยมั้งค่ะ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ วันนี้ที่ถ่าย Birkenstock กับ Vogue นะคะ แล้วก็ฝากละครนะคะ ปีหน้าค่ะ ปี 2024 ก็จะมีเรื่องน่านฟ้าชลาลัยนะคะ ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ